I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work.
แล้ว
ออกตู้หน้าบ้านด้วยนะ
น้องโดมิง
เขามีเยอะเขามามี
เราดึงไว้ใช่ไหมเราเก็บ
ดึงไว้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 เราไม่เข้าไป
แซมล้มแซมล้ม
เฮ้ยอย่าลืมนะอย่าลืมนะเล่นที่เดียวกัน
ผมล้มนะผมล้ม
เอ้ย
เขาจะไปแปะระเบิดเปล่า
เนี่ย
เขาจะแปะระเบิด
แปะระเบิด
เอาดิไปเล่นตรงหน้าประตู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 กลับมาเล่นมาเล่นหน้าประตูทั้งหมด
มาก่อน
อย่าลงเนินอย่าลงเนิน
ถือปืนถือปืนถือปืน
ยืนกดยืนกด
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอเค
ช่วยน้อง
อุ้ยโดนหัว
ช่วยทุบเลย
ยิงด้วยหน่อยดิยิงด้วยหน่อยดิ
ใจเย็น
ได้ชุบอยู่นะได้ชุบอยู่นะ
ช่องบินนะครับเมื่อกี้นี้
ดูกูหน่อยดูกูหน่อย
เออ
เร็วๆเลยเร็วๆเลยเอาปืนเอาปืนเอาปืนรีบยิงนะ
เมื่อกี้ช่องบินนะครับ เนื่องจากว่า
รีบยิงรีบยิง
น่าจะแบบมันน่าจะไหลไปเจอเพลงลิขสิทธิ์นะครับ
บินครับเมื่อกี้ถ้าเรายิงพี่บินล้มสองรอบเลย
ทำอะไรดีแล้ว
นะคะวางแล้วครับ
รถใครว่างบ้างเดี๋ยวกูจะเอานีออนไปให้เมียยืมอ่ะมานั่งด้วยดิ
ว่างอีกแยะ
รถทางว่าง
โคตรช้า
ยิงเขานะคะ
โคตรเยอะชิบหายโคตรเยอะโคตรเยอะโคตรเยอะ เรื่องบ้านใช่ไหมเรื่องบ้านมีน้องถามอยู่ว่าเรื่องบ้านสรุปยังไง ก็คือมัน พอดีในกลุ่มอะครับมันมีคนคนหนึ่งอะที่เขาถูกแบน FiveM ก่อนที่จะเข้าไปเล่นบ้าน แล้วเขาอะก็ทำการแจ้งนายกแต่ทีนี้เนี่ย นายกอะน่าจะแบบยุ่งยุ่งอยู่เขาก็เลยไม่ได้ตอบ น้องคนนั้นก็เลยตัดสินใจยืมตัวละครคนหนึ่งที่เขาไม่ว่างเข้ามานะครับเพื่อเข้ามาเล่นไฟนี้ด้วยเพราะเขาอยากเล่นไฟตีบ้าน นะครับก็คือ ตัวเขาเองอะที่โดน FiveM แบนอะตัวเขาเองใช้มีดแล้วก็ไอตัวละครที่เขายืมมามีปากฉลาม ก็เป็นของคมเหมือนกันก็เลยแบบเออยืมมาเล่นด้วยอะไรอย่างนี้ หลังจากนั้นเนี่ย พี่อย่าเพิ่งเข้ามาใหม่พี่อย่ามาต่อครับต่อยังอยู่ครับพี่อย่าไม่รู้นี่เพิ่งจะ stream มาครึ่งชั่วโมงเองพี่อย่าไม่รู้ว่าเขามีการสวมตัวละครพี่ก็ไม่รู้ก็เล่นไปปกตินั่นแหละครับจนหลังจากนั้นตี 3แอดมินเรียกไปคุยถึงได้รู้ว่าแบบเออมีคนที่แบบ สวมตัวละครมาเล่นก็เลยทำให้โดน สองคนนั้นก็โดนใบแดง นะครับ ตอนนั้นก็โดนใบแดงออก โดนใบแดงไปถือว่าทำผิดเนี่ยนะ multi ID แล้วก็ความผิดของพวกเราเนี่ย ตอนแรกแอดมินน่ะจะให้คืนบ้านเลยทันทีแต่แอดมินเห็นว่าแบบเราก็เสียทรัพยากรเราก็เล่นมาเหมือนกันก็เลยให้เรา7 วันนะครับซึ่งเท่ากับว่าบ้านเนี้ยจะอยู่กับเราถึงวันที่8นะครับ วันที่8เราจะลงเราจะกลายเป็นบ้านเปล่า นะครับจะกลายเป็นบ้านเปล่าให้ เขาเรียกว่าเป็นบ้านเปล่าอ่ะเออเป็นบ้านเปล่าแล้วกันรอหลัง10วันที่16เล่นกันใหม่
อยากเล่นดอทอะ ท่าแน่เข้ามาปิดไมค์มาเลย
ใช่ วันที่16เล่นกันใหม่แล้วก็ airdrop บ้าน airdrop บ้านช่วงนี้ก็แอดคู่ของเราคือ DooWhite นะครับ DooWhite เขาก็เล่นเต็มระบบแล้วครับเขาอยู่เขาก็เล่นเขาบอกแล้วนะครับอยู่ก็เล่นถ้าไม่อยู่ก็โชคดีไปนะครับหรือว่าถ้าเกิดช่วง DooWhite คนน้อยก็เล่น ก็มีโอกาสชนะก็มีโอกาสได้ airdrop บ้างตอนนี้เราได้ airdrop มาทั้งหมด3ลูก นะครับ ส่วนมากนะส่วนมากมีลูกหนึ่งที่ DooWhite ไม่อยู่2ลูก DooWhite เข้ามาแต่แบบเข้ามาน้อย นะครับเนี่ยสำหรับเรื่องบ้านก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ หมดแล้วนะก็มีอยู่แค่นี้สำหรับเคลียร์เรื่องบ้าน นะครับ ช่วงนี้ก็ใช้บ้านเต็มที่ไปก่อน นะครับเดี๋ยววันที่7เราก็เตรียมย้ายออกเท่านั้นเองวันที่8เตรียมย้ายออกนะใช้ได้ถึง7เที่ยงคืน นะครับ อันนี้คือคร่าวๆที่แบบรู้ นะครับแล้วก็เราจะต้องชดใช้ค่าเสียหายกับสภาเป็นเงิน 4.5 ล้าน นะครับเนื่องจากว่า จ่าย 4.5 ล้านเพราะว่า เราจะต้อง จ่ายให้กับ แก๊ง BKB แล้วก็นารากะนะครับเป็นเงินแก๊งละ1.5 ล้าน นะครับเพราะว่า ถือว่า3แก๊งนี้เป็นแก๊งที่เสียสิทธิ์ในการได้บ้านในฐานะที่เขาเนี่ย มีเหรียญ เป็นว่าที่แล้วกันเป็นว่าที่เหรียญครบแล้วกันครับ โอเคป่ะเป็นว่าที่ผู้ที่จะมีเหรียญครบ ก็คือทั้งหมดใน3แก๊งเนี้ยคือมี9เหรียญกันหมดแล้วถ้าเกิดเขามี10นั่นหมายถึงถ้าเกิดบ้านเราอ่ะไม่ได้มีคน multi ID มาบ้านเราอ่ะจะเป็นของคนใดคนหนึ่งใน3คนนี้เราจะในไฟล์สุดท้ายเนี่ยเราได้รับผิดชอบให้เขาคนละ1.5 ล้านแต่เมื่อวานเนี่ยที่คุยกันเนี่ยก็คือ เราโดนปรับ 4.5 ล้านเหมือนเดิมแต่ นารากะเนี่ยไม่ขอเอา1.5 ล้าน BKB ไม่ขอเอา1.5 ล้านมีแค่แก๊งๆนะครับที่ขอเอา1.5 ล้าน นะครับเท่ากับ4.5 ล้านตรงนี้3ล้านเนี่ยจะถูกปัดไปให้กับสภาเก็บไว้เป็นเงินที่ใช้ในการสนับสนุนแก๊งอื่นๆแล้วก็ ในประเทศวัดต่อไป โอเคไหมนี่คือสรุป ในเรื่องของดราม่าบ้าน นะครับไปในตัวเลย เนื่องจากว่าจริงๆเนี่ยพี่อยากจะเข้ามาทุกวันแหละเอาจริงครับแต่พี่อะ เข้ามาไม่ได้เพราะว่าแต้ม V พี่อะ 1,000 นะครับ แต้ม V 1,000 กว่าจะเข้าบ้านได้เนี่ยมันก็5 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วพี่ก็เลยแบบบางทีพี่มีงานตอนเช้าหรือว่าพี่แบบมีธุระต่อเงี้ยพี่ก็จะไม่ได้ stream นะครับอันนี้พี่สรุปให้นะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ในช่องด้วยกันมาเราก็จะรู้แล้วว่าพี่ รวบรัดตัดตอนสรุปให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับจะได้แบบ ไม่ต้องไปเดาเองครับว่ามันเป็นสรุปมันยังไงยังนู่นยังนี่อะไร สรุปให้จาก พี่เอง นะครับ โอ้ยทั้งหมอทั้งตำรวจ
วิ
มาพร้อมกันเก็บศพเราด้วยแล้วก็มาเอาโอ้โหรถท็อปด้วย ตัวท็อปด้วย
โอ้โห เค
ตัวท็อปว่าเอาไงดี
มั่นใจในพี่ไงถูกปะล่ะ
ตัวท็อปด้วย
ไหวชิวถูกไหม
ไอ้เชี่ยหรือเอามาตกใจคิดว่าลืมเอากล่องซ่อมมา ตัวท็อปด้วย
เอามาเอามาอยู่เอามาอยู่
ตัวท็อปด้วยเอาไงดีตัวท็อปไป
เอาไหวแล้วไหวแล้วไหว
เราจะไม่ไหวอย่างเดียวคือฝนตกนี่แหละ
เราจะไม่ไหวกับฝนแต่เราไหวกับตำรวจถูกไหม
โหดูดิตามอย่างงี้
เขายังไม่โดนพี่ยังไม่โดน
อย่าโทรมาตอนนี้โอ้โห
รถใหม่เหรอ
รถใหม่รถใหม่
หมายถึงรถตำรวจอะนะ
แรงเกินรถตำรวจรถใหม่ มีตัวแรงไง ใครสรรหาโทรมาตอนนี้วะ
อุ๊ยสวย อุ๊ยเขาตามมาอยู่พี่เขาตามมาอยู่
ใช่เหรอ
ใช่ตามมาอยู่อ๋อเขาขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วช็อตนั้นเขาขึ้นไปแล้ว
ใช่เขาต้องไม่เห็นเราสิระยะเขาไม่เห็นเราแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ เชื่อในระยะ
เอ้ยเขาจึงคร
เออั
บ
ฮัลโหลว่าไงวีฟ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.